สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่จะสอนการตั้งค่าตัว Wi-Fi Router แล้วก็ WiFi Repeater นะครับรุ่น Tenda AC23 นะครับ รุ่นนี้นะครับมันเป็น สามารถปล่อย Wi-Fi ได้2 GHz แล้วก็ 5 GHz เป็น Dual Band นะครับแล้วก็ ทำมาตรฐานได้ถึง AC 2001 นะครับซึ่งตัวนี้นะครับที่ เอามาทำสอนการตั้งค่าครั้งนี้มันเป็น เมนูที่เป็นภาษาจีนนะครับ ทางร้านก็เลย ทำเป็นคู่มือที่เป็นภาษาไทยมาให้นะครับ โอเคนะครับตัวนี้นะครับ ย้อนกลับไปนะครับว่ามันสามารถทำงานด้วย2โหมด โหมดหนึ่งก็คือ โหมด WiFi Repeater กับ โหมด WiFi Router แล้วก็โหมด WiFi Access Point นะครับตัวนี้อ้างอิงตามคู่มือนี่นะครับก็มันต้องใช้สายแลนเสียบมาจากเราเตอร์ต้นทางนะครับซึ่งคลิปนี้ไม่ได้กล่าวถึงการตั้งค่าแบบนี้นะครับคลิปนี้จะกล่าวถึงการตั้งค่าแบบ WiFi Repeater นะครับ ก็คือรับ Wi-Fi จากเราเตอร์ต้นทางแล้วก็ปล่อยออกมาเป็น Wi-Fi ด้วยนะครับแล้วก็ปล่อยออกมาเป็นสายแลนก็ได้ด้วยนะครับแต่หลักๆเลยก็คือ การเชื่อมต่อจากเราเตอร์ต้นทางมาหาเจ้าตัว AC23 ตัวนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้สายแลนเราจะใช้เป็นสัญญาณ Wi-Fi แทนนะครับ ซึ่งตามคู่มือเนี่ยก็ ให้ทำไปไม่ จะเริ่มต้นนะฮะการตั้งค่าแบบ WiFi Repeater จะเริ่มต้นในหน้าที่ 4 นะครับ นะครับ หน้าที่ 4 เดี๋ยวผมก็จะทำตามพร้อมๆกันเลยนะครับก็อันดับแรกคือพอเสียบกล่องมาแล้วนะครับก็ ไม่ต้องเสียบสายแลนอะไรเลยนะครับเสียบแค่อะแดปเตอร์จ่ายไฟให้มันนะครับแล้วก็สถานะไฟ LED ที่มีอยู่ดวงเดียวเนี่ยมันก็จะกระพริบแบบนี้นะครับเราก็ใช้มือถือของเรานะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมขอใส่รหัสมือถือแป๊บหนึ่ง โอเคใช้มือถือเราเนี่ยครับ ไปเกาะ Wi-Fi จากเจ้าตัว Tenda ตัวนี้นะครับสมมุติว่าเครื่องนี้มันยังไม่เกาะเนาะเมื่อกี้ผมทดสอบไปครั้งหนึ่ง มันขึ้นหน้าตาอย่างนี้ครับ มันก็จะขึ้นทั้ง เป็น Tenda ธรรมดานะครับแล้วก็ Tenda 5G นะครับถ้ามือถือเราเห็นแค่ธรรมดาแสดงว่ามือถือเราไม่รองรับ2 Wi-Fi 2 GHz นะครับในที่นี้ผมก็ลองเกาะสัญญาณตัว Wi-Fi 2 GHz ธรรมดานะครับตอนนี้มันก็เชื่อมต่อแล้วนะครับเมื่อกี้ผมขอกดใหม่ทีนึงนะครับผมกดเข้าไปปุ๊บ โอเคมันเชื่อมต่อแล้วนะครับพอเชื่อมต่อแล้วเนี่ยผมก็กลับมาที่ Chrome นะครับ กลับมาที่ Chrome มันจะขึ้นหน้าตาอะไรก็ช่างมันนะครับเราก็พิมพ์ 192.168.0.1 นะครับ 192.168.0.1 แล้วก็กด Go ครับ มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ เราก็กด next นะครับ แล้วมันก็จะบอกว่าเฮ้ยให้เราเสียบสายแลนซึ่งเราไม่ต้องเสียบนะครับ เราไม่ต้องเสียบ เราจิ้มมาที่ ข้างล่างเนี่ยครับ เนี่ยข้างล่าง เอาละพอจิ้มมาข้างล่างเนี่ย มันก็จะมีให้ตั้งชื่อ Wi-Fi นะครับ ชื่อ Wi-Fi แล้วก็รหัส Wi-Fi นะครับ ผมขอดูคู่มือก่อนนะครับว่า คู่มือตัวอย่างเนี่ยให้ตั้งชื่อว่าอะไร โอเค คู่มือในหน้าที่ 6 นะครับ หน้าที่ 6 ตรงนี้นะครับ ให้ตั้งชื่อเป็น my home ขีด my ขีด home ขีด Wi-Fi นะครับ แล้วรหัสในตัวอย่างเนี่ยตั้งเป็นง่ายๆก่อนนะครับ ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 นะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับ ช่องคือรหัสในการเข้าไปตั้งค่านะครับ ให้ตั้งเป็น 88 ตัว คือเราจะตั้งเป็นอะไรก็ได้ แต่แค่ผมขออ้างอิงจากตัวอย่างก่อนนะครับ ถ้าเวลาใช้งานจริงเราก็ไม่ควรจะตั้งชื่อ Wi-Fi ที่ง่ายแบบนั้นนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ ผมตั้งเป็นรหัส Wi-Fi เป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 นะครับ ชื่อ Wi-Fi นะครับ ชื่อ Wi-Fi ผมเปลี่ยนไปเป็น my home ขีด Wi-Fi นะครับ เนี่ยตัวนี้ แล้วก็ส่วนรหัสในการเข้าไปตั้งค่า ทบทวนอีกทีนึงนะครับ ช่องตรงกลางนะครับ เป็นช่องรหัส Wi-Fi เป็นรหัส Wi-Fi ที่คนจะมาเกาะ ส่วนช่องด้านล่างคือรหัสสำหรับการไปปรับแต่งค่าใด ๆ ของเจ้าตัวเราเตอร์ตัวนี้นะครับ เราก็ไม่ควรจะตั้งให้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็ตั้งไปเป็นเลข8 8 ตัวนะครับ กี่ตัวแล้วเนี่ย 7 ตัว 8 ตัวนะครับพอผมตั้งตามนี้นะครับ ผมก็กด next ครับ แล้วก็ รอครับ มันก็จะนับเขาดาวไปเรื่อยๆ ระหว่างมันนับเขาดาวไปเรื่อยๆเนี่ย เมื่อกี้ถึงข้อไหนแล้วนี่มันเริ่มนับเข้าดาว พอถึง0เนี่ย มันจะบอกว่าต่อไปเนี่ยชื่อ Wi-Fi มันจะมีโผล่มาใหม่นะครับ ชื่อ Wi-Fi เป็นดังนี้นะครับMy Home ขีด Wi-Fi กับ My Home ขีด Wi-Fi ขีด 5G นะครับ เอาล่ะ เราก็ย้อนกลับมานะครับ ตัวนี้มันขึ้นตามนี้แล้วนะครับ เราก็ย้อนกลับไปดูนะครับ ว่ามือถือเราเห็น Wi-Fi ที่เราตั้งไปไหมนะครับ เอาโอเค ย้อนกลับมาดูนะครับ เราจะเห็นคำว่า my home ขีด Wi-Fi นะครับ แล้วก็ my home ขีด Wi-Fi 5G นะครับ ย้อนนะครับ ถ้ามือถือเราเห็นแค่ my home ขีด Wi-Fi อย่างเดียว แสดงว่ามือถือเรามองเห็น Wi-Fi แค่คลื่น 5G เอ้ยคลื่น2 GHz เท่านั้นนะครับ ซึ่ง มันทำอะไรไม่ได้เลย เราต้องอัปเกรดมือถือเราอย่างเดียวเลยนะครับ โอเค พอเราเห็นตามนี้แล้วนะครับ เราก็ไปเกาะ Wi-Fi เอาละถัดไปตามคู่มือเลย เราก็ไปเกาะ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ของเราผมเลือกเกาะตัว My Home ขีด Wi-Fi ตัวนี้นะครับ แล้วก็ รหัสผ่านก็เมื่อกี้เราตั้งเป็นอะไรครับ รหัสผ่านอ้างอิงถึงช่องนี้นะครับ ช่องที่2นะครับ เราตั้งเป็นอะไร ช่องที่ 2 ในตัวอย่างก็ตั้งเป็น 1 จนถึง 0 นะครับ ผมก็ใส่นะครับ1จนถึง 0 ย้ำนะครับ รหัสตรงนี้ลูกค้าจะตั้งอะไรก็ได้นะครับ ขอให้อย่าแค่ว่ามี เป็นสัญลักษณ์พิเศษนะครับ เช่นเครื่องหมายดอกจัน เครื่องหมายอัศเจรี เครื่องหมายทับ เครื่องหมายบวกเนี้ยห้ามใช้ แล้วก็ เว้นวรรคก็ห้ามใช้นะครับ แล้วก็ ไม่ควรตั้งเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ เอาละตรงนี้ผมใส่แล้วนะครับโอเค ก็เข้าร่วมครับ ลองดูครับ ตอนนี้มันเชื่อมต่อแล้วนะครับ พอเชื่อมต่อแล้วเราก็ย้อนกลับไปนะครับ เข้ามาที่ 192.168.0.1 เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้มันจะมีติดรหัสแล้วติด password แล้ว รหัสเมื่อกี้เราตั้งเป็นอะไรครับ รหัสก็คือในช่องที่ 3 นะครับ เราตั้งไปเป็น 8 8 ตัวนะครับ เอาละเราก็ใส่เป็น8 8 ตัวครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ย้ำนะครับ ลูกค้าจะตั้งอะไรก็ตั้งได้เลยนะครับ รหัสตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเหมือนกับทางร้านนะครับ กด next ครับ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ ถ้าเบราว์เซอร์หรือว่ามือถือเรามันจะให้บันทึกรหัสผ่านนะครับ เพื่อความปลอดภัยเราก็ไม่ควรจะให้มันจำนะครับ กด cancel ไปนะครับ โอเค พอถึงหน้านี้นะครับ ย้อนกลับมาดูว่าถ้าทำตามคู่มือของเราแล้วจะถึงไหนนะครับ ถึงข้อนี้นะครับ ถึงในหน้าที่ 7 นะครับ ให้เราเลือกเครื่องหมายที่เป็นอย่างเงี้ยนี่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 ย้อนดูนะครับตำแหน่งที่ 3 นะครับ นับจากบนนะครับ เอาละผมก็ย้อนกลับมานะครับตำแหน่งที่ 3 นับจากบน 1 2 3 ครับ ตัวนี้ครับ กดจิ้มเข้าไปครับ โอเค ทีนี้มันมีเมนูอยู่ 3 แถว 4 แถวนะครับ ผมก็เลือกนะครับ หน้าถัดไปนะครับ ผมก็เลือกตัวที่ 3 นับจากซ้ายนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ผมจิ้มเข้าไปครับ แล้วก็กดเปิดครับ ทีนี้มันก็จะเริ่มมี เมนูโผล่ขึ้นมา ทีนี้มันจะมีเมนูให้เลือก 2 อย่างนะครับ สังเกตนะฮะ ตรงนี้มันจะเขียนว่า WISP นะครับ ถัดไปก็คือ Client บวก AP ความแตกต่างระหว่าง 2 เมนูนี่คือ WISP นี่คือเรา Wi-Fi ที่เราจะไปขยาย ถ้ามันเป็น Wi-Fi ที่เป็น Hotspot สาธารณะ เช่นเน็ตประชารัฐ หรือว่า Wi-Fi ของหอพักที่จะต้องมีการลงชื่อเข้าใช้และรหัสผ่านนะครับ ลง username แล้วก็รหัสผ่านก่อนที่จะออกอินเทอร์เน็ตเนี่ย เราเรียกว่า Wi-Fi Hotspot นะครับ ซึ่งถ้า Wi-Fi ของเราเป็นแบบนั้นเราก็ต้องเลือก WISP แต่ถ้า Wi-Fi ในบ้านเรานะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เป็น Wi-Fi ที่เกาะแค่รหัสผ่านแล้วสามารถ เล่นเน็ตได้เลย เราเรียกว่าเราก็ต้องมาเลือกเป็น Client บวก AP ซึ่งส่วนใหญ่นะครับใช้ในบ้านกว่า 90% เลยเนี่ยจะต้องใช้เป็น Client บวก AP นะครับ ผมก็เลือกตัวนี้นะครับ แล้วก็ทีนี้พอเลือกตัวนี้ปุ๊บ มันจะมี dropdown ขึ้นมานะครับ dropdown ตัวนี้มันจะมีให้เลือกเยอะเลย มันก็ไอตัวเนี้ยตัว Tenda AC23 เนี่ยมันก็จะไปสแกนหา Wi-Fi รอบๆตัวมันนะครับว่า Wi-Fi รอบๆตัวมันเท่าที่มันรับได้เนี่ยมันจะเจอตัวไหนบ้างนะครับ มันก็จะไปของผมเนี่ยมี Wi-Fi เยอะแยะเลย เนื่องจากว่าเพื่อนบ้านก็มี Wi-Fi ด้วยนะครับ ตัวนี้มันก็ไปหามานะครับ แต่จุดประสงค์หลักของผมก็คือ ผมจะขยาย Wi-Fi บ้านผมนะครับ Wi-Fi บ้านผมคือ 3BB-WLAN นะครับ ผมก็เลือกไปนะครับ สมมุติว่าถ้าเราสแกนแล้วไม่เจอ Wi-Fi นะครับ ให้กดตัวนี้อีกทีนึงนะครับ เครื่องหมาย refresh กดอีกทีนึง มันก็จะไปสแกนหาอีกทีนึงนะครับ เอาละพอมันสแกนหาเรามาดูอีกทีนึงเจอไหมนะครับ สมมุติว่าตอนนี้มันเจอแล้วบ้านผมนะครับ Wi-Fi ชื่อ 3BB-WLAN ผมก็เลือกมันจึ๊กเข้าไปนะครับ ต่อไปมันก็จะถามรหัสผ่านว่า Wi-Fi ที่ของบ้านผมที่เราจะไปเกาะเนี่ย เจ้าตัว AC23 จะไปเกาะเนี่ยคือรหัสอะไรนะครับ รหัส Wi-Fi บ้านผมก็คือ 15 ตัว 05 ตัวนะครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ครับ ซึ่ง Wi-Fi บ้านแต่ละหลัง ลูกค้าแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ย้ำเลยนะครับ Wi-Fi บ้านผมคือ 15 ตัว 05 ตัวของลูกค้า Wi-Fi รหัสอะไรลูกค้าต้องไปหามาให้ได้นะครับ ต้องไปรู้มาให้ได้ ถ้าไม่รู้รหัส Wi-Fi ก็จบครับ ไม่ต้องไปขยาย Wi-Fi นะครับ โอเค พอเรารู้แล้วเรากรอกแล้วเราก็กด next ครับ แล้วมันก็จะเตือนมาหน่อยนะครับว่ายืนยันไหมนะครับ จะ reboot ผมก็กดตกลงนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ตัวเครื่องนะครับ มันก็จะ reboot แล้ว มันก็จะนับถอยหลังนะครับ พอเราถึงขั้นตอนนี้เนี่ย ถ้าอ้างอิงจากตามคู่มือนะครับ เราก็จะไปถึงหน้าที่ 9 แล้วนะครับ หน้าที่ 9 แล้ว เราถึงขั้นตอนที่รอให้ครบ 100%นะครับ แล้วเราก็กลับมาดูนะครับว่าพอครบ 100%แล้วเนี่ย มันจะขึ้นเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ เมื่อครบ 100%แล้วนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ เราก็มาย้อนดูสัญญาณ Wi-Fi ในมือถือเรานะครับว่ามันจะต้องเกาะ Wi-Fi ของจากเจ้าตัว Tenda เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เมื่อสักครู่เนี่ยผมเกาะ My Home ขีด Wi-Fi ซึ่งเป็นสัญญาณ Wi-Fi 2 GHz แล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะลองเกาะ Wi-Fi 5G ด้วยนะครับพอดีอยากจะให้เห็นว่าถ้าเกาะ 5G แล้วมันก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ เอาละผมก็กดรหัส Wi-Fi 5G นะครับ โอเค ตอนนี้มันก็เชื่อมต่อได้แล้วนะครับ โอเค คืออย่างนี้ครับ ถ้ามือถือลูกค้าเนี่ยรองรับ Wi-Fi 5 GHz ได้เนี่ย ทางร้านก็แนะนำอยากให้แนะนำใช้ Wi-Fi 5 GHz นะครับ เพราะว่ามันจะได้ความเร็วที่ดีกว่านะครับ แต่ข้อเสียของ 5 GHz เนี่ย มันจะไปได้ไม่ไกลนะครับ พอมันไปได้ไม่ไกลเนี่ย มันก็เลยสัญญาณที่มันถูกรบกวนก็เลยน้อยกว่าด้วย แล้วก็แต่กับการคือ bandwidth มันมากกว่า2 GHz ด้วย เราเลยได้รับความเร็วที่ดีกว่านะครับเนี่ยผมก็ลองทดสอบดูนะครับWi-Fi 5 GHz ในที่นี้ก็คือมือถือเราเนี่ยกำลังคุยอยู่กับตัวเราเตอร์ Tenda เนี่ยด้วยคลื่น 5 GHz นะครับ แต่เมื่อตอนตั้งค่านะครับ เจ้าตัว Tenda เนี่ยไปคุยกับตัวเราเตอร์ต้นทางด้วย 2.4 GHz นะฮะเพื่อความเข้าใจนะครับ เพื่ออยากทางร้านอยากให้เห็นภาพนะครับ ถ้าเราย้อนกลับมาดูภาพตรงนี้เนี่ย การตั้งค่าตามคู่มือเนี่ย คู่มือทำตัวอย่างว่าเจ้า Tenda ไปเกาะกับเราเตอร์ต้นทางด้วยคลื่น Wi-Fi 2 GHz นะครับ แต่ตัว Tenda เนี่ยมันจะปล่อย Wi-Fi ออกมาเนี่ยมันจะปล่อยออกมา 2 คลื่นนะครับ ถ้ามือถือเราเลือกได้นะครับ พยายามเกาะคลื่น 5G จะได้ความเร็วที่ดีที่สุดนะครับ หรือย้อนกลับไปเลยนะครับ ถ้า Tenda เนี่ยสามารถมองเห็นสัญญาณ Wi-Fi จากตัวเราเตอร์ต้นทางได้เห็นได้คลื่น 5G นะฮะถ้าเห็นได้หมายความว่าถ้ารับได้ 5G เนี่ยก็แนะนำให้ใช้ 5G นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะปล่อยมา 5G หรือ 2G ก็เราจะเลือกใช้งานอะไรก็แล้วแต่เรานะครับ โอเค ตอนนี้ก็ test speed ได้ประมาณ 40 กว่าเมกนะครับ ถ้าเป็นคลื่น 5G ก็ได้เป็น100กว่าเมกนะครับ100เกือบเกือบ200มั้งนะครับ ที่ทางร้านทดสอบ นะครับ โอเค คลิปนี้เมื่อมาถึงนี้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำงานในโหมด WiFi Repeater ได้แล้วนะครับ ก็เหลือแค่ว่าเราก็สามารถที่จะถอดปลั๊กแล้วก็ย้ายไปตำแหน่งต่างๆ เท่าที่เหมาะสม คือความว่าเหมาะสมคือมันจะต้องกึ่งกลางระหว่างตัวส่งแล้วก็ตัวมือถือตัวรับปลายทางมันควรจะอยู่กึ่งกลางนะครับ ก็เนี่ยทางร้านมีเขียนคู่มือด้วยนะครับ ก็ตรงนี้พยายามวางให้มันอยู่กึ่งกลาง อย่าไปเอ็นเอียงไปใกล้ทางใดทางหนึ่งมากเกินไปนะครับ พยายามให้อยู่กลางๆไว้ มันก็จะได้ความเร็วที่เสถียรที่สุดนะครับ ความเร็วที่ดีที่สุดแล้วก็เสถียรที่สุดนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนรหัส Wi-Fi หรืออยากจะไปทำอะไรกับตัวมันต่อนะครับ เราก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็เกาะ Wi-Fi เกาะ Wi-Fi จากเจ้าตัว Tenda ตัวนี้นะครับ เกาะเราแค่มาเช็คก่อนว่าเราเกาะแล้วนะครับ พอเราเกาะแล้วเนี่ย เราก็เข้ามาที่ Tenda นะครับพิมพ์ก็ได้ครับ tenda-wifi.com นะครับตามนี้นะครับแล้วกด go ครับ เนี่ยมันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ แล้วก็เราก็กดรหัสไปนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ รหัสนี่คือรหัสอะไร ก็รหัสที่เราตั้งไว้เองนะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็เข้ามาแล้วนะครับ โอเค ทีนี้พอเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ สังเกตนะฮะถ้าเรามาเช็คตรงนี้ ถ้าเป็นเห็นเขียวๆเนี่ยแสดงว่าเราเตอร์ต้นทางกับตัวมันเนี่ยคุยกันได้แล้วนะครับสื่อสารกันได้มันเลยขึ้นเป็นสีเขียวตัวนี้นะครับ เอาล่ะทีนี้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนรหัส Wi-Fi นะครับแล้วก็มาตรงนี้นะฮะเมนูตรงนี้คลิกเข้าไป เนี่ยมันก็จะมีว่า เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งมันก็จะมีว่า ชื่อ Wi-Fi อยากจะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรก็ได้หรืออยากจะเปลี่ยนรหัส Wi-Fi อะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็ อันนี้เอาไว้ไปปรับแต่งทีหลังนะครับแต่ตอนนี้ก็หมายความว่าเจ้าตัว Tenda AC23 ได้ทำตาม ตั้งค่าในโหมด Repeater ได้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนถ้าลูกค้าสนใจตัวนี้ก็สามารถ ดูลิงก์ด้านล่างได้นะครับแล้วก็กดสั่งซื้อได้หรือว่ามีคำถามอะไรก็สอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ